พ่อจ้า แกงไก่ใส่ฟักให้ตาก่อน ห้าธันวา <laughs> ไม่มีอะไรพิเศษมากมายจ้า ทำดีทุกวันจ้า พอดีไปได้ไก่บ้านมาหนึ่งตัวจ้ะทุกคน ตำเครื่องแกงคือแกงลาว ตะไคร้กระเทียม ใบมะกรูด หอมแดงจ้า พริกสด ตำรวมกันจ้า คั่วไก่ให้เปื่อยๆ ไก่เป็นไก่ ไก่บ้านไก่เหลืองไหมจ้า โอ้ย ต้มมาเป็นสองชั่วโมงแล้วพี่น้อง ต้มจนว่าเปื่อย แล้วค่อยใส่ฟัก ฟักก็ได้มาจากเพื่อนบ้านจ้า มาจากแพร่ เพิ่นมายามลูกสาวเพิ่นเลยเอามาฝาก ก็เลยแกงหม้อใหญ่ๆ ให้เด็กน้อยได้ซดกินกันนะ แกงไก่บ้านนำมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆเลยจ้า รอให้ฟักสุกก่อน แต่ตอนนี้แหละยายชิมรสแล้ว อู้ นัวหลายพี่น้อง แซ่บหลาย น้ำปลาร้าผงนัวพี่น้องรสดี อื้อ หอมคัก หอมเครื่องแกงบักคัก แซ่บ อุ้ย มีท้องแทง มีแฮงท้องยาวๆพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บหลายแซ่บหลาย แกงไก่ใส่ฟักจ้า หม้อใหญ่ๆเลย